สวัสดีครับพี่น้องมวลชนประชาธิปไตยที่เคารพรักครับ ผมจักรภพ เพ็ญแขขอรายงานตัวจากที่ลี้ภัย นอกพื้นที่อำนาจ ของผู้มีอำนาจในประเทศไทย พี่น้องครับวันนี้ เป็นงานที่จัดโดยกลุ่มเล็กๆจากหัวใจใหญ่ เมื่อเขาเชื้อเชิญมา ผมก็ถือเป็นเกียรติแล้วก็อยากมีส่วนร่วมด้วย เพราะฉะนั้นพี่น้องกลุ่มใดก็ตามครับ ที่ท่านรวมกลุ่มขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้ไปสู่จุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ ไม่สนใจเรื่องของการประนีประนอมเกียเสีย หรือว่าการเก็บ อะไรกินไปตามทาง แต่มุ่งตรงไปยังเป้าหมายปลายทางอันแท้จริงของเราซึ่งก็ไม่ใช่เพื่อเรากลุ่มเล็กๆแต่เป็นเพื่อมวลชนและประชาชนกลุ่มใหญ่ที่สุด นั่นก็คือประชาชนชาวไทยทั้งชาติและคนไทยที่อยู่นอกประเทศไทยด้วย นอกครับ นอกจากจะอยากให้กำลังใจกับ กลุ่มเล็กหัวใจใหญ่ในวันนี้แล้วเนี่ย ผมจะขอเข้าเรื่อง ที่เขาชวนผมมีส่วนร่วมในค่ำคืนวันนี้เสียเลย วันนี้เรามารวมตัวกัน เพื่อรำลึกถึงเกียรติคุณและบุญคุณ ของวีรชนคนประชาธิปไตยที่เสียสละสิ่งสำคัญที่สุด ก็คือชีวิตและหัวใจ ให้กับการต่อสู้ จนกระทั่งวันนี้ท่านไม่ได้อยู่กับเรา ในทางร่างกาย แต่มาอยู่กับเราในทางอุดมการณ์และจิตวิญญาณ เรากำลังพูดถึงวีรชน ที่ได้พลีชีพอย่างกล้าหาญที่สุด เมื่อวันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2552 ซึ่งแม้ว่าจะมีอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เสียชีวิตอย่างยิ่งใหญ่ปานกัน คือวันที่ 19 พฤษภาคมปีเดียวกันนั้น ก็ต้องถือว่า เหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นคือวันที่ 10 เมษายนนั่นเอง พี่น้องที่เคารพครับ คงไม่มีคำพูดใด ที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่า ความมีอุดมคติของมนุษย์ มนุษย์เกิดขึ้นมา ก็มีความเห็นแก่ตัว เป็นสันดานประจำติดตัวมา เห็นแก่ตัวเพราะว่าต้องกินต้องอยู่ ต้องตอบสนองตัณหาและความต้องการต่างๆตั้งแต่ปัจจัยพื้นฐานไปจนถึงปัจจัยส่วนเกินต่างๆแล้วยิ่งถ้าไม่ฝึกตนเองไม่พัฒนาตนเอง ความเห็นแก่ตัวนั้นก็จะยิ่งฟูฟ่องขึ้นจนกระทั่งกลายเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างและสังคมโดยส่วนรวม แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็สร้างวินัยให้กับตนเองได้สำเร็จ สามารถจะลดความเห็นแก่ตัวเหล่านี้กลายเป็นความเห็นแก่เพื่อนฝูงเห็นแก่หมู่คณะแล้วก็เห็นแก่สังคมในส่วนรวม วีรชน 10 เมษายน 2552 ท่านเข้าข่ายนั้นครับ มีคนถามผมว่า ถ้าหากเรามีเวลาคิด นานพอเนี่ย เราจะเดินไปสู่กระสุนปืนของฝ่ายตรงข้ามหรือไม่ ทั้งที่รู้ว่าเขามีอาวุธสงครามเตรียมประหัตประหารเราอย่างเต็มที่ และเขาเป็นมืออาชีพด้านการฆ่าคนด้วยเรามันไม่ใช่ คำตอบของผมก็คือว่า จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ไม่มีประโยชน์ ต้องถามว่า อะไรที่เป็นแรงขับดันให้พี่น้องเหล่านี้วิ่งเข้าหากระสุนปืน และนักล่ามืออาชีพหรือนักฆ่ามืออาชีพเหล่านั้น คำตอบก็คืออุดมการณ์และอุดมคติ นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญ สำคัญยิ่งกว่าว่าถ้ามีเวลาคิดจะพลีชีพไหม ถ้ามีเวลาตรึกตรองจะเสียสละหรือไม่เป็นคำถามที่ไม่มีประโยชน์ เป็นคำถามของคนที่ รู้สึกผิดเพราะตัวเองไม่ได้ไปเสียสละอย่างนั้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเกียรติคุณและบุญคุณ ของวีรชน 10 เมษายน 2552 ซึ่งมารำลึกถึงในวันที่ 10 ของเดือนนี้และปีนี้นั้น เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรจะมาโยกคลอนได้ ไม่ว่าจะมีการตีความทางประวัติศาสตร์กี่ครั้งในอนาคตก็โยกคลอนไม่ได้ ผมจึงขอ กราบคารวะ ต่อดวงวิญญาณของวีรชนประชาธิปไตย ทุกท่าน และยังขอกราบต่อเนื่องไปถึงญาติพี่น้องและคนที่เขารักและคนที่รักเขาเหล่านั้น เพราะท่านก็ได้รับความทุกข์ทรมานและความสูญเสียไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน และถ้าเทียบกับพวกเราที่เป็นผู้สังเกตการณ์ท่านเป็นญาติพี่น้อง เป็นคนที่รักใคร่ เป็นญาติพี่น้องมิตรสหายโดยตรงท่านย่อมรู้สึกรุนแรงกว่าเราหลายสิบเท่าอย่างที่เราก็คาดคะเนและยังไม่ถึงเลย เพราะนั้นจึงขอกราบท่านด้วย ในฐานะที่เป็น กัลยาณมิตรของผู้กล้า และมีส่วนช่วยให้เขามีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น ในการเดินไปสู่การแสดงวีรกรรมเหล่านั้น คนที่สนับสนุนเนี่ยมีส่วนช่วยนะครับ อย่างพวกเราชาวเสื้อแดง คนที่ทั้งครอบครัวเป็นแรงผลักดันสนับสนุนให้ไปต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นถือเป็นคนโชคดีอย่างยิ่ง เพราะในบางครอบครัวเขาไม่ได้อย่างนั้น ทางนี้เป็นสีนี้ทางนี้เป็นอีกสีหนึ่ง เกิดการโต้เถียงขัดแย้งกันถึงขั้นจะตัดจากกองมรดกกันหรือว่าตัดความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลย เพราะนั้นผู้กล้าแต่ละท่านที่มีครอบครัวสนับสนุนอย่างเต็มที่นั้น เราต้องขอบคุณไปถึงครอบครัวของท่านผู้กล้าเหล่านั้นด้วย นี่แหละครับที่ผมอยากฝากไว้ในขั้นต้น ส่วนเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้จัดขอให้พูดถึง คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมขอแยกเป็นสองประเด็นครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของบรรยากาศที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเรื่องที่สองก็คือเนื้อหาสาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เราทราบดีว่าขณะนี้เนี่ย ได้มีการอนุมัติให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญไปแล้วเรียบร้อยโดยใช้เสียงข้างมากในรัฐสภา แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมาธิการ ที่จะไปตั้งเป็นสสรขึ้นอีก ขั้นหนึ่งและทำหน้าที่ในการยกร่างรัฐธรรมนูญนั้นก่อนจะให้รัฐสภาเนี่ยผ่านมาเป็นฉบับถาวรเพื่อการใช้งานของประเทศและแผ่นดิน บรรยากาศของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเหมือนกันตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือจะเกิดความชุลมุนวุ่นวายจะเกิดการยุแย่ทางสังคมจะเกิดการใช้พลังอำนาจทั้งในระบบและนอกระบบ เพื่อให้ฝ่ายตนเองนั้นได้รับประโยชน์สูงสุดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น คุยกันเงียบๆแบบเหตุแบบผลใช้หลักวิชาการและเอาข้อมูลในทางปฏิบัติไปประกอบไม่ได้หรือ คำตอบก็คือ ถ้าถามประชาชนเราบอกว่าได้ แต่ไปถามผู้มีอำนาจเขาบอกไม่ได้ เขาต้องมีส่วนร่วมด้วยอย่างใกล้ชิดและต้องแน่ใจว่าเขาสามารถจะคุมบรรยากาศของการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ทั้งหมดเขาถึงจะมีส่วนร่วมไม่อย่างนั้นเขาคว่ำกระดานไม่อย่างนั้นเขาสั่งให้รัฐประหาร พี่น้องที่เคารพครับ เหตุที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งหรือการยกร่างหรือผ่านร่างรัฐธรรมนูญแต่ละครั้งเนี่ย มันกระเทือนต่อผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศไทย คำตอบมีแค่นั้นเลย ความในรัฐธรรมนูญนั้น เป็นยิ่งยอดเหนือกว่ากฎหมายใดทั้งหมดมีศักดิ์เหนือกว่ากฎหมายใดทั้งหมด เพราะด้วยความที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญตั้งแต่หมวดหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงหมวดสุดท้าย เป็นการระบุว่าในสังคมหรือแผ่นดินที่เรียกว่าไทยนั้น เรามีความสัมพันธ์ในทางอำนาจยึดโยงกันอย่างไร ถ้าพูดอย่างชาวบ้านก็คือใครใหญ่ใครเล็ก แล้วคนเล็กจะคุมคนใหญ่ได้ยังไง จะทำยังไงไม่ให้คนใหญ่ช่อฉนกลายเป็นทรราชกลายเป็นเผด็จการ ไม่ว่าจะเป็นทรราชโดยตรงแบบระบอบทหารในอดีต หรือว่าระบอบทรราชแฝงเร้นคือใช้ทหารใช้ศาลใช้นักวิชาการใช้ข้าราชการใช้พรรคการเมืองฝ่ายของตนไปออกหน้าแล้วตนเองชักใหญ่อยู่เบื้องหลังก็ตามทำอย่างไรจะไม่เกิดบรรยากาศอย่างนั้นขึ้น ถามว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็คือกระดาษ เขียนได้มันก็ฉีกได้ และจะอะไรกันนักหนา คำตอบก็คือตราบใดที่ยังไม่ฉีก มันต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ เพราะฉะนั้นเมื่อเขายังรับได้อยู่ไม่ถึงขั้นต้องเข็นรถถังมารัฐประหารเนี่ยเขาต้องควบคุมรัฐธรรมนูญให้เป็นประโยชน์ของเขาอย่างเต็มที่เต็มเหนียว นี่คือเหตุผล นี่คือคำตอบว่าทำไมทุกครั้งที่มีดำริในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะต้องมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องการรัฐประหาร มีเรื่องความคิดเรื่องการล้มกระดานรัฐบาลจะอยู่ไม่ได้ต้องลาออกต้องยุบสภานายกอยู่ไม่ได้ต้องลาออก หรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวบุคคลภายในพรรคการเมืองซึ่งเป็นรัฐบาลนั้นคืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น มันแสดงให้เห็นว่าเหมือนไปเขย่ารังผึ้ง แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเขย่ารังผึ้งผึ้งจะแตกรังกันหมด แต่จะมุ่งไปวิ่งต่อยใครโจมตีใครนั้นก็แล้วแต่คน ที่มีอำนาจเหนือผึ้งนั้นจะชี้ผึ้งไป เพราะคำตอบก็คือว่าบรรยากาศในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความประสาทหลอนและความวิตกจริตของผู้มีอำนาจ ในประเทศไทย และคำว่าผู้มีอำนาจเนี่ยไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์ไม่ใช่คุณเฉลิม ไม่ใช่คุณอะไรต่ออะไรในคณะรัฐมนตรีหรือในสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่วุฒิสภา แต่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญ ยิ่งยอดไปกว่านั้น คนที่อำนาจในบ้านเมืองเนี่ยไม่มีจะต้องตรวจสอบถ่วงดุลกับใครทั้งสิ้น และเป็นอำนาจที่ไม่ต้องรับผิดชอบ เนื่องจากมีคนบอกว่าอยู่นอกระบบการเมืองอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยจึงกระเทือนไปถึงผู้มีอำนาจตัวจริงในบ้านเมืองทุกครั้งทุกคราว และเป็นเหตุให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะต้องกระทำอย่าง รอบคอบรัดกุมทุกครั้ง มิฉะนั้นจะกลายเป็นบรรยากาศที่เปรียบเสมือนการประกาศสงครามระหว่างกันของกลุ่มอำนาจและผลประโยชน์ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่พรรคเพื่อไทย เป็นหัวหอกในการ ผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย ผมต้องขอชมในขั้นต้นนะครับ เป็นความกล้าหาญเป็นความเด็ดเดี่ยวและใช้ฝีมือทางการเมืองมากทีเดียว ส่วนว่าในระยะต่อไปเราจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างในเรื่องเนื้อหาสาระของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะมีคนออกมารีบชิงบอกก่อนว่าหมวดนั้นหมวดนี้ขอไม่แก้ไขนะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวว่ากันแล้วมันจะทำให้มวลชนในประเทศไทยมองเห็นด้วยว่าใครเป็นใครไผเป็นไผ เอาเป็นว่าในขั้นแรก พรรคเพื่อไทยแสดงความกล้าหาญตามสัจวาจาที่ให้ไว้กับประชาชนตรงนี้ใช้ได้ และต้องชื่นชมกัน ส่วนว่าบรรยากาศทางการเมืองเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ข้างเดียวกันกับฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยก็ได้โปรดเข้าเป็นส่วนร่วมในการ พิทักษ์ปกป้องกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้ด้วย ส่วนความเห็นเราจะตรงกันหรือต่างกันเราไปเถียงกันในกรอบนั้นอย่างนักประชาธิปไตย ประเด็นที่สองครับของเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาสาระ ผมมีเวลาไม่มากนักในคืนนี้ที่จะพบกับพี่น้องทุกท่าน เพราะมีหลายท่านจะคอยพูด ผมจึงจะพูดในภาพรวมเป็นสังกัดหรือเป็น concept ของเนื้อหาสาระ ผมเองเนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งในประชาชนชาวไทยเท่านั้นเอง ไม่ได้มีความดีวิเศษหรือความ สำคัญหรือสิทธิที่เหนือกว่าพี่น้องประชาชนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นนี่คือการเรียกร้องประชาชน ทั่วไป การแก้ไขรัฐธรรมนูญในเชิงเนื้อหาสาระเนี่ย จะต้องเริ่มต้น ที่การเคารพในสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนเสียก่อน ไม่ใช่เพียงว่าสิทธิขั้นพื้นฐานประชาชนมีแค่ไหนเราเขียนแค่นั้นไม่พอนะครับ ต้องไปดูด้วยว่าตั้งแต่หมวดหนึ่งจนถึงหมวดสุดท้าย มันมีตรงไหนที่มันขัดต่อสิทธิขั้นพื้นฐานตรงนั้นหรือไม่ต้องแก้ตามสิทธิประชาชน พูดง่ายๆว่าสิทธิประชาชนเป็นตัวตั้ง สิทธิคนอื่นเป็นตัวตาม นี่คือหลักการข้อแรก หลักการข้อที่สองก็คือ ไม่ควรจะมีการเอียมาร์กหรือตีตราไว้ก่อนว่าหมวดไหนจะไม่แก้ เพราะการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นเสมือนการ เทียบกับอะไรดีล่ะครับเหมือนกับการทำ แกงเขียวหวานช่างหม้อ เราอาจจะต้มเนื้อไก่ หรือว่าลวกผัก คนละที แต่สุดท้ายมันต้องนำมารวมกันในหม้อเดียวกัน มันจะทำแยกกันบอกว่า ฉันจะทำแกงเขียวหวานแต่ไม่ขอแตะเนื้อไก่เนื้อหมูที่จะมาใช้หรือขอไม่ทำผักมันไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นแกงหม้อเดียวกัน ถ้าหากหมวดไหนก็ตามที่มีลักษณะขัด หรือว่าไม่สอดคล้อง ต่อเป้าหมายอย่างรัฐธรรมนูญคือสิทธิและเสรีภาพของประชาชนแล้วก็ต้องปรับแก้ได้ทั้งหมด นั่นคือหลักข้อที่สอง หลักข้อที่สามก็คือ รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยจะต้องนำเอาบทเรียนและความผิดพลาดในอดีตมาแก้ไขให้หมด แน่นอนครับบางฉบับก็ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจมาก บางฉบับก็ให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีอำนาจน้อย แต่ผมจะขอติงตรงข้อที่สามนี้ว่า มันไม่มีใครหน้าไหนหรอกครับ ที่มีสิทธิ์จะมาเลือกให้รัฐบาลเลือกตั้งมีอำนาจน้อย ก็ต้องถามตัวเองนะว่า ถ้าบอกว่าไม่ไว้ใจฝ่ายการเมือง ไม่ไว้ใจรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องขอคุมไว้ก่อน ต้องถามว่าและไอ้คนที่ขอคุมนั้นมันใคร มันมาจากไหน มันงอกมาจากกระบอกไม้ไผ่หรือมันลอยลงมาจากไหน มีสิทธิ์อะไรมาคุม คนที่พี่น้องประชาชนเลือกขึ้นมา แน่นอนครับนักการเมืองหลายคนเห็นพฤติกรรมแล้วเราก็สะอิดสะเอียน ผมอยู่ในฐานะทางการเมืองก็ไม่ได้รักนักการเมืองทุกคนบอกกันตรงๆไม่ใช่เห็นเป็นฝ่ายการเมืองแล้วต้องไปเทิดทูนบูชาแล้วก็หาอำนาจมาใส่มือให้หมดไม่ใช่ครับบางคนเราก็ไล่เองเลยด้วยซ้ำไป แต่ประเด็นก็คือว่า ประชาธิปไตยเลือกตั้ง จะไม่มีวันก้าวหน้าพัฒนาเลยถ้าหากมันมีครูใหญ่คอยกำกับอีกทีหนึ่งว่าฉันจะให้อำนาจเธอมากหรือให้อำนาจเธอน้อย คนเหล่านั้นไม่ควรจะมีสิทธิ์ เพราะฉะนั้นในข้อที่3นี้ก็คือไม่ต้องมาถกเถียงเรื่อง small government หรือ big government รัฐบาลเล็กหรือรัฐบาลใหญ่คุณไม่มีสิทธิ์จะมาถกเถียงเรื่องนี้ เพราะถ้าคุณถกเถียงเรื่องนี้เท่ากับว่าคุณมีอำนาจอื่นที่อยู่นอกรัฐธรรมนูญพอดีถ้าอย่างนั้นไม่ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็ย้อนกลับไปก่อน 2475 เลยไหมล่ะเอาให้มันชัดเจนแจ่มแจ๋วจะได้สบายใจกันหมด และการต่อสู้จะได้ชัดเจนเอาไหมล่ะ อย่ามาอำพรางกันอยู่เลย และข้อสุดท้ายครับที่ผมอยากจะฝากไว้ในเชิงสังกัดหรือ concept ของเนื้อหาสาระ ของการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือว่า ต้องมุ่งเน้นสิทธิทางเศรษฐกิจ ของพี่น้องประชาชนที่ลำบากยากจนด้วย รัฐบาลจะต้อง มีเงื่อนไขที่ถูกบังคับในรัฐธรรมนูญ ให้จับเรื่อง สิทธิทางเศรษฐกิจ ของพี่น้องประชาชนเนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราเป็นระบอบทุนนิยมก้าวหน้า หรือว่าระบอบที่เรียกกันว่าเสรีนิยมทางเศรษฐกิจ เราบังคับไม่ได้หรอกครับว่าใครจะจนกับใครรวยกับใคร มันเป็นไปตามธรรมชาติและกลไกตลาด แต่ประเด็นก็คือว่ารัฐบาลต้องพยายามส่งเสริมโอกาสทางเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุดเสียก่อน เพราะถ้าหากพี่น้องประชาชนเนี่ยยากจน และมีช่องว่างระหว่างรายได้กับคนรวยและผู้มีอำนาจมากเกินไป ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ในทางการ เศรษฐกิจก่อนมันถึงกลายเป็นอำนาจทางการ วันนี้ก็ชัดเจนแล้ว พี่น้องประชาชนที่เคารพผมไม่อยากเห็นภาพพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงหรือคนประชาธิปไตยซึ่งต่อสู้จนจนกรอบ สุดท้ายก็ต้องเลิกต่อสู้เพราะไม่มีเงิน เหตุผลง่ายๆที่เลิกสู้หรือว่าต้องเว้นการสู้เพราะไม่มีเงิน ไม่มีเงินเก็บแล้วไม่มีช่องทางทำมาหากินแล้วเพราะหมดไปกับการต่อสู้ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาเงินมาแจก แต่หาโอกาสทางด้านเศรษฐกิจเพื่อให้คนเขาลืมตาอ้าปากแล้วกลับมาต่อสู้ตามสิทธิขั้นพื้นฐานของเขาได้อีกครั้ง พี่น้องประชาชนที่เคารพครับผมขอฝากไว้เท่านี้แหละวันนี้ ก็เป็นเรื่องหลักๆซึ่งต้องอาศัยการต่อสู้ทางการเมืองเพื่อเราได้มาซึ่งสิ่ง ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ยังให้ความใส่ใจกับความเห็นของผมอยู่ ผมขอบคุณกลุ่มเล็กๆหัวใจใหญ่ที่จัดในวันนี้นี่พูดซะจนเหมือนเป็นชื่อกลุ่มเขานะความจริงไม่ใช่ชื่อกลุ่มเขาหรอกผมเรียกเองว่ากลุ่มเล็กหัวใจใหญ่ แล้วก็ขอให้กำลังใจ กับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ร่วมต่อสู้มายืดเยื้อยาวนาน จนคิดอยู่ในใจว่ามันจะคุ้มไหมเนี่ยมันจะได้ทันเห็นไหมเนี่ย ผมขอเรียนยืนยันว่าทันเห็นแน่นอน ส่วนว่าเราจะต้องลงทุนเสียสละมากแค่ไหนนั้น ผมขออนุญาตบอกไม่ได้จริงๆเพราะไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะมองเห็นเหตุการณ์ได้ล่วงหน้า แต่พอจะคะเนได้ว่าผลที่เราต้องการจะเห็นนั้นมันใกล้เข้ามาถึงที ขออวยพรให้ ผู้จัดงานประสบความสำเร็จในงานนี้ไม่ขาดทุนไม่ทะเลาะกัน ขณะเดียวกันพี่น้องมวลชนที่มาร่วมงานวันนี้ก็ขอให้ท่านได้รับความปลอดภัย โรคภัยไข้เจ็บถ้ามีก็ขอให้หายโดยเร็ว และอย่าได้เบียดเบียนนาน ผมจะมาหาท่านเมื่อถึงเวลาตอนนี้ขออนุญาตทำงาน ในภาพรวม เพื่อจะย้อนกลับไปเป็นประโยชน์แก่ประเทศบ้างไม่มากก็น้อยไปพลางก่อน ผม Jakrapob เพ็ญแขครับขอลาท่านสำหรับคืนนี้ครับสวัสดีครับ